ถ้าท่านเดินเข้าไปในป่า ได้พบกับซากกวางที่ตายแล้ว ท่านรู้สึกหิว ไปถือเนื้อกวางมาปิ้ง แล้วก็กิน ผมถามว่าบาปไหม ไม่บาป อันนี้เข้าใจไม่ยาก งานนี้ไม่เกี่ยวเลย มันตายอยู่แล้ว ท่านเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต ไปที่ชั้นขาย เนื้อหมูไก่อะไรก็แล้วแต่ แล้วท่านก็ไปหยิบแพ็คหนึ่งมาจ่ายตังค์ แล้วเอากลับบ้าน อย่างนี้บาปไหม มันตายแล้ว ดูเหมือนเข้าใจได้ง่ายนะ ไม่ยากเย็นอะไร ไม่ได้มีเจตนาในการฆ่าใดๆเลย คือไปหยิบของที่เขาขายแล้วก็มา จ่ายตังค์ แล้วก็เอาไปกิน อืม แต่ว่าเราไปซื้อเนื้อหมูมา นี่เนื้อไก่เนื้อหมู ซึ่งก็เพราะเราซื้อไงเขาถึงฆ่าไง มันเป็นกฎ demand supply ธรรมดานี่เอง ก็เพราะเราอยู่ในห่วงโซ่ไง เรากินเขาก็ถึงต้องฆ่าไง เอาละ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่าที่ท่านเดินเข้าไปซื้อเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่หมู เอาความจริงเลยถอดถอนสมมติบัญญัติออกให้หมด สิ่งที่ท่านคิดเอาเองเอาออกให้หมด ท่านคิดว่ามันเป็นหมูเพราะท่านไปเห็นภาพหมูเอง สิ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นซากสัตว์ที่ตายแล้ว ท่านไปซื้อซากสัตว์ที่ตายแล้วมากิน เอามาปิ้ง เป็นซากสัตว์ที่ตายแล้วแต่ท่านมานั่งกินแล้วด้วยความคุ้นลิ้นแล้วท่านบอกว่าอร่อย แล้วมันก็ลงไปเน่าอยู่ในท้อง อันนั้นท่านการปรุงแต่ง มันขึ้นมา ซากสัตว์ที่ตายแล้ว เอาละเพราะฉะนั้นเรื่องบาปคงไม่เกี่ยวละ เลยข้อหนึ่งคือกฎ demand supply ที่ท่านว่า เพราะเรากินมันถึงมีการฆ่าท่านว่างั้น เดี๋ยวเราไปที่โรงฆ่าสัตว์กัน ถือขันคนละใบ แล้วไปยืนหน้าโรงฆ่าสัตว์ ทำหน้าตาให้น่าสงสารเขาไว้ ผมอยากจะรู้ว่าเขาจะเอาเนื้อสัตว์ที่เขาฆ่าเอามาให้ท่านไหม ถ้าท่านบอกว่าเขาฆ่าเพื่อท่าน ไม่ ยกเว้นแต่ท่านมีเงินไปแลก ตกลงเขาฆ่าเพื่อท่านหรือเขาฆ่าเพื่อเงิน อ้าวก็เวลาช่วงกินเจไงคนกินลดมันก็เลยตายได้น้อยลง ใช่ เพราะถ้าเขาฆ่าเท่าเดิมเขาเจ๊งดิ ไม่ต้องไปช่วยเขารับมาหรอกนะ ใครฆ่าใครรับ ขอให้เข้าใจความจริง หากการกินเนื้อสัตว์บาปอย่างที่ท่านคิด ขอให้ทราบไว้อย่างหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสเอาไว้ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์เป็นผู้ที่มีศีลบริบูรณ์ แสดงว่าศีลข้อหนึ่งก็ต้องบริบูรณ์แน่ๆปาณาติบาตบริบูรณ์สมบูรณ์สุดๆในพระโสดาบันสกิทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ ท่านคิดว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือจะหลวงปู่หลวงตา อาจจะเอ่ยชื่อมาทุกท่านก็รู้จักเดินธุดงค์กันอยู่ในป่า ผ่านบ้านหมู่บ้านไหนชาวบ้าน เอาของมาถวายเอาอาหารไปถวาย อาหารที่ถวายก็คืออาหารธรรมดาธรรมดาที่มีเนื้อสัตว์ แล้วครูบาอาจารย์ที่ฉันเหล่านั้น ถ้าผิดศีล ผมว่าวันนี้ท่านไม่บรรลุธรรม ท่านเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลไม่ได้เลย พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่ายังไงในธรรมวินัย ภิกษุ ไม่ฉันอาหารที่เขาฆ่าเพื่อเรา ไม่ว่าจะด้วยการเห็น ได้ยินได้กลิ่น อันนี้ชัดเจนว่าเขาฆ่าเพื่อเรา สมมติว่าพระเดินธุดงค์ไปผ่านหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านเห็นพระเดินมาเฮ้ย พระธุดงค์มา อีกบ้านหนึ่งบอกเออเดี๋ยวฉันฆ่าไก่ดีกว่าจะได้เอาไปถวายท่านพรุ่งนี้เอาละงานนี้ได้ยินละ แล้วเช้ามาไก่มาเลย บ้านนั้นมาเลยไก่มาเลย อย่างนี้เขาฆ่าเพื่อเรา เพราะพระไม่ได้ใช้เงินซื้อ เจตนาฆ่าเพื่อเลย อย่างนี้ พุทธเจ้าไม่ให้ฉัน เอาละอย่างเงี้ยตรงไปตรงมา แต่อย่างที่ท่านเอามาคิดเป็นวงจร demand supply อะไรเนี่ย เขาไม่ได้ฆ่าเพื่อเรา เขาฆ่าเพื่อจะได้เงิน ดังนั้นงานนี้เขารับเต็มๆ ส่วนการฆ่าเพื่อพระอะไรนะเอาละเราไม่พูดถึงละเอาเราเราเอาแค่ตรงปลายทางว่าจะฉันไม่ฉันพระเจ้าบอกว่าผิดธรรมวินัย พระก็ไม่ฉัน เพราะฉะนั้นจะได้จบไปเรื่องกินเนื้อสัตว์บาปไม่บาปเอาไว้แค่นี้ แต่มันจะมีผลอะไรถ้าท่านบอกว่ากินเนื้อสัตว์ไม่ดีสุขภาพไม่ดี ฟังได้ไม่มีปัญหากินมังสวิรัติดีกว่ากินไปเลย กินแล้วสบายใจสบายใจท่านก็เอาเอาเลยแต่ไม่เกี่ยวกับบาปไม่บาป ถ้าเอากันชั้นลึกเลยเนี่ย กินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่มีผลต่อการบรรลุธรรม เอากันชั้นลึกเลย เพราะถ้ามีผลครูบาอาจารย์ที่เดินบิณฑบาต ต้องเข้าไม่ได้เลย ตรงไปตรงมาอย่าเอาความคิดเข้าไปแทรก เอาการปรุงแต่งออกก่อนตรงไปตรงมาแต่ถ้าใครจะกิน กินไปใครจะฉันฉันไป แต่ให้เข้าใจความจริง อย่ากลายเป็นยิ่งกินยิ่งหลง ยิ่งกินยิ่งหลง